วันนี้อยู่กับผมแล้วก็ New Mazda CX-3 รุ่น Essential ครับผมทุกคนคันนี้จะเป็นรุ่นท็อปสุดราคารถอยู่ที่ 899,000 บาท มีออปชั่นภายนอกภายในยังไงบ้างครับ เดี๋ยวทุกคนดูคลิปนี้กันไปเลยครับ วันนี้จะเป็นการรีวิวนะครับ Mazda CX-3 Essential รุ่น Signature คันนี้ตัวท็อปสุดเลยนะทุกคนราคาอยู่ที่ 899,000 บาท สีนี้เป็นสีใหม่ของทาง Mazda ด้วยนะครับ เป็นสีเทา Aero Grey สีนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินค่าสีเลยครับ วันนี้ผมจะรีวิวคันนี้ในรุ่นเดียวเลยนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุด ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยก็จะมีเป็นความพิเศษอย่างหนึ่งนะ พอตัวรถเนี่ยกระจังหน้าในปีนี้เปลี่ยนเป็นสีแบบดำ gloss black แบบนี้มาให้แล้วทั้งหมดเลยนะครับ รวมไปถึงคิ้วซุ้มล้อทั้งหมดรอบคันด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงาตัดยาวไปรอบทั้งคันเลย แล้วก็จะมีสีโครเมียมเล็กๆ 2 ฝั่งนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งทางด้านข้าง แล้วก็มีฝั่งด้านนี้อีกด้านหนึ่งด้วยเนาะ ด้านหน้านะครับก็จะมีพวกระบบความปลอดภัยที่เรียกว่า Mazda Radar Cruise Control ซึ่งในปี 2025 เนี่ยครับก็จะเป็นการปรับมาให้เป็นแบบ Stop and Go เป็นที่เรียบร้อย ตัวรถจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv นะครับทุกคน เครื่องยนต์ 2,000 จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของตัวรถจะอยู่ที่ 16.4 กิโลเมตรต่อลิตรตามมาตรฐานของ Eco Sticker ที่แปะไว้ที่หน้ารถนะครับ แต่ถ้าทุกคนใช้งานกันจริงๆนะ ผมว่าอัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลลิตรแล้วกันเนาะ เคลมไว้ประมาณนี้ก่อน ฝั่งด้านนี้กันบ้างดีกว่า นี่ทุกคน แล้วก็ตัวนี้รุ่นท็อปสุดนะ หลังคาเขาเนี่ยจะเป็นตัวรถจะเป็น two-tone มาเลย เห็นไหมจะเป็นหลังคาสีดำตัดกับสีตัวรถ แล้วก็จะเป็นคิ้วตรงนี้สีดำเงา มันเข้ากันหมดเลยนะ ทั้งหมดเลย รวมไปถึงตัวนี้ครับกระจกมองข้าง ติดมาให้เรียบร้อยเป็นสีดำนะครับ ตัดกับตัวรถเป็นที่เรียบร้อย ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับ อันนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ ถือว่าใหญ่เต็มซุ้มล้อมาเลยสำหรับ CX-3 ในปี 2025 นี้ จับคู่กับยางโตโยนะครับ ผมขนาด 215 50 R18 นะครับ ขนาดของยางดูตรงไหนนะครับ จะมีเลขบอกอยู่นะ ตามขอบยางเนี่ยดูได้เลย 215 50 R18 ด้านหน้านะครับ ตัวรถก็จะมาพร้อมกับระบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED มาให้เรียบร้อย รวมถึงไฟตัดหมอกที่ติดตั้งมากับโรงงานเรียบร้อย ทุกคนอันนี้ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มที่ไหนนะ มีมาให้ครบจบในคันนี้เลย ในส่วนของตัวกุญแจรถนะครับ ก็จะเป็น Smart Keyless Entry มาให้เรียบร้อย เราสามารถกดปลดล็อกหรือว่าล็อกรถจากปุ่มทางนี้ แล้วก็เปิดรถเพื่อที่จะขึ้นไปในห้องโดยสารได้เลย ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ ปี 2025 Mazda CX-3 Essential ก็คือให้มาแบบครบเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะครับที่ปรับไฟฟ้าแล้วก็ยังมีแบบ Memory Seat บันทึกตำแหน่งได้อีก 2 ตำแหน่งนะครับทุกคน แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยจะสามารถปรับได้ทั้งหมด 8 ทิศทาง แล้วก็ยังมีปุ่มดันหลังมาให้ด้วยนะครับ รวมๆแล้วก็คือประมาณ 10 ทิศทางเลย ในรุ่น Signature ทุกคนครับจะได้ลำโพง Bose นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราขับรถยนต์ Mazda เนี่ยแล้วได้ขับแล้วฟังลำโพง Bose ไปด้วยมันจะให้ feel เหมือนกับว่าเราขับรถอยู่ในแบบโรงภาพยนตร์ตลอดเวลาเนาะตัวนี้ระบบความปลอดภัยมีมาให้ครบเลยนะครับ หน้าจอ Active Driving Display เตือนรถเบี่ยงออกนอกเลนโดยไม่ตั้งใจนะครับ ระบบความปลอดภัยพื้นฐานของ Mazda ทุกคนไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่ามันเป็นระบบที่ ดีที่สุดแล้ว ในส่วนของพวงมาลัยก็จะหุ้มหนังมาให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออก ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงจากทางพวงมาลัยได้เลย แล้วก็จะมีระบบล็อกความเร็วคงที่ Adaptive Cruise Control นะครับ แบบที่ผมแจ้งไปเมื่อต้นคลิปเมื่อสักครู่นี้ มาพร้อมกับตัวหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ หน้าจอกลางที่สามารถรองรับการเชื่อมต่อของ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะครับ Android Auto เนี่ย จะยังเสียบสาย USB อยู่ แต่ถ้าเป็น Apple CarPlay คือลูกค้าสามารถเสียบแบบว่าใช้งานแบบไร้สายได้เลย มาพร้อมกับ Wireless Charge ก็มีมาให้นะครับ ระบบเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีมาให้ครบ ผมว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่แบบว่ามีออปชันมาให้ครบในราคาที่แบบว่าไม่ข้าม 900,000 เลยครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกคนใครที่เป็นสายแบบว่าขับรถทางไกลและชอบแบบว่ารับลมธรรมชาติใน Mazda CX-3 Essential รุ่น Signature ครับมีซันรูฟมาให้เรียบร้อย เพียงแค่กดปลายนิ้วสัมผัสนะครับจากปุ่มตรงนี้ หลังคาซันรูฟไฟฟ้าก็จะเปิดมาให้เรียบร้อย ส่วนปิดทุกคนก็กดค้างตรงนี้ได้เลยเผื่อเวลาใครที่ต้องการขับรถตอนกลางคืนนะครับและแบบอยากจะมองดูดาว หรือว่าอยากจะมองแสงไฟจากธรรมชาติด้วยก็สามารถที่จะเปิดม่านบังแดดตรงนี้ได้นะครับในการขับขี่ตอนกลางคืน เพราะว่าผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราขับตอนกลางวันมันร้อน แนะนำให้เปิดตอนกลางคืนดีกว่า ด้วยความที่รถยนต์ Mazda นะครับทุกคนจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Skyactiv เนาะก็คือจะสามารถรองรับตัวน้ำมันได้หลากหลายเลย ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์95 เติมได้เบนซินแก๊สโซฮอล์95 เติมได้หมด หรือว่าจะเปลี่ยนไปใช้เป็น E20 ก็ได้ ตัวรถเนี่ยจะรองรับจนถึงน้ำมัน E85 เลยนะ ที่เก็บของด้านหลังนะครับ ก็จะมีให้มามากพอสมควร เพราะว่าเป็นรถทรง SUV นะครับ ก็จะมีพื้นที่เก็บของในทรงแบบว่า ลึกลงไปนิดหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งแขนผมตรงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ต้องการเก็บของทรงสูงนะ เราสามารถถอดที่กั้นสัมภาระด้านท้ายตรงนี้ออกได้ มันจะเป็นการเพิ่มพื้นที่เก็บของทรงสูงให้กับเราอีกทีหนึ่ง ตัวรถก็ยังมีการพับเบาะได้เหมือนเดิมนะสำหรับ CX-3 รุ่นนี้ เดี๋ยวผมลองพับให้ดู เวลาที่เราจะพับเบาะลงไปเราก็แค่กดสลักตรงนี้ลงไปแล้วก็ดันลงไปได้เลย ง่ายดายสะดวกสบายมากนะครับ เพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลังเข้าไปอีกนะครับเผื่อเวลาเราเดินทางไกลแล้วต้องการที่จะหยิบของอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะเอื้อมมือหยิบจากตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของวันนี้ครับผมขออนุญาตทิ้งท้ายโปรโมชั่นเด็ดๆสำหรับ New CX-3 Essential ไว้ให้ลูกค้าทุกท่านไว้นิดนึง สำหรับ CX-3 ในเดือนนี้จะมีส่วนลดให้ลูกค้าอยู่ที่ 60,000 บาทแล้วก็ยังไม่รวมส่วนลดลูกค้าเก่า ใครที่เป็นลูกค้าเก่าหรือว่ามีบุคคลในครอบครัวเคยใช้รถยนต์ Mazda มาก่อน จะสามารถขอรับส่วนลดเพิ่มได้อีก 20,000 บาท จะเลือกรับเป็นโปรเน้นส่วนลดหรือว่าโปรโมชั่นดอกเบี้ย0%เราก็สามารถมีให้ลูกค้าได้หลากหลาย ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมขออนุญาตรบกวนติดต่อมาที่ช่องทางที่ผมทิ้งไว้ให้ที่ด้านล่างนี้เนาะแล้วก็วันนี้ขออนุญาตจบการรีวิวเป็นเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ